อันนี้ก็คือพยัญชนะไทยนะคะ มีทั้งหมด 44 ตัว น้องจัสมินท่องวันนี้
ไม่ใช่น้องนะ
ไม่ใช่น้องนะ
พี่จัสมิน
<laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่
จะมาท่องกอไก่ให้ฟังค่ะ
กอไก่ให้ฟังค่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
กอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ก่อนชี้ทีละตัว
เอ้ยกอยกอไก่ขอไข่รู้เราขอขวดของเราขอควายข้างนาขอคนขึงขังขังละขังข้างฟ้า งูงูใจจ้าจะจะใช้ดีสสิ่งดีดัง ช้างวิ่งหนีโซ่ล่ามที่ชกะเสือคู่กัน ยอผู้หญิงสูผ้า
ชี้ดีๆ
ยอสดาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ทอทางเข้ามาลองมนันโทหน้าขาวกะพระเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มอตอเด็กต้องไม่มน ตอเต่าหลังตุ้ม ขอคนแบบคนอัต ตุหารอดทนคอทงคมไม่ยม นูน หนูฝักใฝ่ไม้พัดผม ปอปาตากงผับพึ่งทำรังฟ้าฟ้ารังทาน ทาทาวาน
พอพานวางตั้ง
ตั้ง ฟังสะอาดจัง
พอสำเภา
พาวางไป มอมาคึกคักอย่ายักเขี้ยวใหญ่เรือเรือไฟไปตอลิงไต่เราวอแหวนลงยา ซาสาลาเงียบเหงาสรสีหนวดยาว เสือดาวขนอง ทอหีบใส่ผ้าตอจะลาผ้าไปยอออ่านเนืองนอง หูตาโต
เก่งมากค่ะ กอไก่ฉบับพี่จัสมิน พูดยังไม่เสียงยังไม่ถูกต้องทั้งหมด แต่ว่าก็ใช้ได้เก่งมากเลยค่ะ
โกไก่
กอไก่น้องจุลินท่องไหมกอไก่ ต่อไปพี่จะต้องสอนน้อง โอเคไหมคะ
อ๋อไม่ไง
<laughs> อันนี้ก็คือพยัญชนะไทยนะคะ มีทั้งหมด 44 ตัว น้องจัสมินท่องวันนี้
ไม่ใช่น้องนะ พี่จัสมิน
<laughs> โอเคค่ะ พี่จัสมินท่องให้ฟังวันนี้นะคะ เด็กหญิงจัสมิน 3 ภาษาค่อยๆเรียนรู้ไป ที่โรงเรียนเรียนภาษาอังกฤษกับภาษาสวีเดน ก็พูดเป็นภาษา เขาเรียกว่าอะไร ภาษาทางการ แล้วก็เป็นภาษาไทยก็คือภาษาแม่ ก็คือเราสนทนากันทุกวันเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็แม่จะพา ท่องกอไก่ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณ <laughs> ที่ฟังค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย